ด้วยความมุ่งมั่นและทุ่มเทในการทำงานของคุณดำรงศักดิ์เรือนใจดี กรรมการผู้จัดการบริษัทคิวโกจำกัด ทำให้วันนี้เขาประสบความสำเร็จในแง่มุมการบริหารงานธุรกิจจากระดับหมื่นบาทก้าวเข้าสู่ระดับหลักร้อยล้านบาท ผลแห่งความมุ่งมั่นตั้งใจในการบริหารงานที่ผ่านมาทำให้คุณดำรงศักดิ์เรือนใจดีได้รับคัดเลือกเป็นบุคคลคุณภาพแห่งปี 2013 ในสาขาภาคธุรกิจสื่อและสิ่งพิมพ์จากมูลนิธิสภาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือมสวท.โดยเข้ารับโล่ประกาศเกียรติคุณบุคคลคุณภาพแห่งปี 2013 จากพณท่านองคมนตรีพลเอกพิจิตร กุลวณิชประธานในพิธีณอาคารหอประชุมใหญ่ศูนย์ประชุมสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา โดยงานประกาศเกียรติคุณบุคคลคุณภาพแห่งปี 2013 ดำเนินการผ่านกระบวนการคัดเลือกบุคคลที่มีคุณสมบัติเหมาะสมที่สุดเพื่อยกย่องและประกาศเกียรติคุณให้เป็นที่รู้จักในแวดวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีรวมถึงในวงสังคมทั่วไปให้ได้รับรู้ถึงคุณงามความดีและเป็นต้นแบบที่ดีในการประยุกต์ใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในการทำงานและทำประโยชน์เพื่อสังคมให้แก่อนุชนรุ่นหลังต่อไปซึ่งบรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจในรางวัลเกียรติยศที่ได้รับของเหล่าบรรดาผู้บริหารระดับสูงชั้นแนวหน้าของประเทศใน 23 สาขาธุรกิจ พร้อมกันนี้ทางบริษัทคิวโกจำกัดโดยคุณดำรงศักดิ์เรือนใจดีกรรมการผู้จัดการได้ร่วมสนับสนุนทางโครงการบุคคลคุณภาพแห่งปี 2013 โดยการร่วมมอบทุนการศึกษาทุนเยาวชนคุณภาพแห่งปี 2013 ให้แก่นักเรียนนิสิตนักศึกษาที่มีความรู้ความสามารถด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในสาขาต่างๆหรือทำกิจกรรมผลงานเพื่อสาธารณประโยชน์ทั้งนี้เพื่อเป็นการสนับสนุนและเป็นขวัญกำลังใจให้กับบุคลากรด้านการศึกษาและด้านการค้นคว้าเพื่อความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของประเทศสืบไป